พี่น้องครับ นาทีจากนี้เป็นต้นไป นี่คือสุภาพบุรุษ ที่เดินในสนามการเมืองเที่ยวนี้อย่างแตกต่าง นี่คือสุภาพบุรุษ ที่เดินบนเส้นทางการเมือง โดยไม่สร้างความขัดแย้ง มุ่งหน้าแต่นำเสนอนโยบายนำเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน นี่คือสุภาพบุรุษคนเดียวกัน กับที่เมื่อคืนนี้ขึ้นเวทีสร้างความฮือฮาตื่นตาตื่นใจทั้งประเทศ ว่ายศชนันฟอร์มนี้ก็มีด้วย ปราศัยเข้มข้น ดุเดือด เป็นธรรมชาติ ชัดเจนในสาระชัดเจนในเป้าหมาย ลูกหลานคนเชียงใหม่ อีกผลผลิตหนึ่งของคนภาคเหนือ ลูกหลาน คนเชียงใหม่ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทย นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยผู้มีผลงานได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ ว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยศาสตราจารย์ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ครับ
เพื่อไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกายใจ
กราบสวัสดีพี่น้องชาวลำพูนทุกคนนะครับ วันนี้ มาแบบใหม่ เปิ้นถามว่าอู้เมืองได้ก่อน อู้บ่ได้อ่ะ <laughs> ความจริงจุนะ ผมเกิดที่จังหวัดเจียงใหม่นะครับ46 ปีที่แล้วที่โรงพยาบาลแมคคอมิก แม่เกิดที่เจียงใหม่ พ่อเป็นคนใต้นะ เพราะฉะนั้น หัวใจผมคือประชาชนครับ วันนี้ อยากจะขอเสียงดังๆว่า ประเทศไทยเปลี่ยนได้ ต้าลำพูนวันนี้ พรรคเพื่อไทยตึงสองเขตคือได้ก็ครับ ส่งยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ก็ครับ ขอคนเหนือเป็นนายกรัฐมนตรีแบบเตื้อนึงได้ไหมครับ โอ้น่าฮักขนาดนะ วันนี้ ทำให้ เตื้อที่แล้วเนี่ยผมมาที่ ลำพูน ประมาณสัก20 ปีที่แล้วมากับท่านนายกทักษิณ ตอนนั้นหลายคนบอกว่า เฮาถ้าเกิดเจ็บป่วยเนี่ย ก็ไม่ได้รับความเท่าเทียมกัน ของการรักษา พรรคไทยรักไทย มาฟังไข่ครับเปิ้ลบอกว่าทำมาได้ทำมาได้บ่ฮู้บ่ฟังฟังเสียงประชาชนอย่างเดียว30 บาทรักษาทุกโรคครับ ต่อเนื่องมาถึงพรรคเพื่อไทย30 บาทรักษาทุกที่ครับ พอมาถึงยศชนัน 30 บาท AI เงียบเลยนะ เอาเห็นละ อู้ตะวาก็ยังงงอยู่ 30 บาท AI ยังใด ตะวาตื่นเต้นไปหน่อย อธิบายยังบ่ครบ 30 บาท AI เนี่ยบางทีเขาอยู่บนเขาเขาอยู่ไกล หมอสามารถที่จะวิดีโอคอลขึ้นมาหาเขาได้ และสามารถส่งยาขึ้นไปให้เขาได้ ดีกะครับ ดีนะ ถ้าดีเลือกเบอร์ไหนดี <laughs> เลือกเบอร์ 9 นะครับ พี่น้องครับนอกจากนี้บางทีเราเจ็บป่วยเจ็บไข้ที่ไหน ถ้าหมอมีข้อมูลของเราอยู่ หมอสามารถที่จะดูได้ว่าเราต้องใช้ยาแบบไหน วันนี้เราเป็นอสม.เราก็วางใจได้ ว่าวันนี้หมอจะวินิจฉัยได้ถูกต้อง แต่แน่นอนครับพี่น้อง อสม.เนี่ยทุ่มเท ผมอยู่กับอสม.มาตลอด บางทีตัวเองก็เจ็บไข้ได้ป่วย แต่ก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชน เตื้อนี้เขามีนโยบายสนับสนุนสวัสดิการอสม.เต็มรูปแบบครับ อสม.ต้องได้รับการดูแลครับ พรรคเพื่อไทยบ่เคยลืมอสม.ครับ พี่น้อง วันนี้ถ้าอู้อย่างเดียวมันก็บ่ดี พร้อมที่จะผลักดันพรบฮื้ออสม.ของเราอยู่อย่างยั่งยืนอยู่มีอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่อย่างมีความสุขตลอดไปนะครับ ผมใช้เวลาลงพื้นที่ หลายครั้ง แต่ลำปูนเนี่ยเป็นตี้แรกที่พอโพลขึ้นเบอร์ 1ปุ๊บเดินทางมาที่นี่ทันทีเลยครับ โชว์ตัวพี่น้องนะครับ พี่น้องครับวันนี้ เวลาเขาเดินลงไปที่แต่ละหมู่บ้าน แต่ละตำบลแต่ละอำเภอ หลายคน บ่กล้าถามถึงอนาคต หลายคนถามแค่ว่ามื้อต่อไปจะกินอย่าง แพมเพิร์สเนี่ยเดือนหนึ่งอาจจะต้องใช้ 30 มีอยู่แค่แพมเพิร์สมีอยู่ 5 ผืน คนไทยนะครับ คนไทยวันนี้เราบ่สามารถที่จะทำให้คนอยู่อย่างบ่มีศักดิ์ศรีได้ คนไทยต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ผมพร้อมที่จะประกาศนโยบายต่อจากไทยรักไทยว่าวันนี้ คนไทย ต้องไร้จนครับ พี่น้องแต่ว่าเขาประกาศนโยบายนี้ไป หลายคนติดเตียง หลายคนอยู่ที่บ้าน หลายคนเคยเป็นแกนหลัก ของประเทศชาติ เคยเป็นแกนของครอบครัว วันนี้ล้มป่วย วันนี้เกิดอุบัติเหตุ เขาจะแบ่งเงินสักส่วนหนึ่ง มาให้คนกลุ่มนี้ 3.4 ล้านคนของคนไทย เป็นคนที่มีรายได้ไปถึงวันละ100รายได้ไปถึง 3,000 บาทต่อเดือน วันนี้ พรรคเพื่อไทย จะเติมเงินให้พี่น้องทุกคนที่เดือดร้อนฮือดำรงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไว้ 3,000 บาทเติมสำหรับคนที่มีรายได้ มีรายได้ไม่สูง ว่าอู้เมืองนะพออู้เมืองมันกระตุกเหมือนกันนะ เอาใหม่นะครับวันนี้ 3,000 บาท เติมเพื่อศักดิ์ศรีของคนไทยครับ พี่น้องครับ วันนี้คนก็ถามว่าเอาตังมาจากไหน เขาจะมีระบบที่ทำให้ทุกคนสามารถที่จะเติมเงินเข้ามาได้ทุกคนที่สามารถที่จะบอกได้ว่าวันนี้เขามีรายได้เท่าใดเขามีรายจ่ายเท่าใด แล้วหลังจากนั้นระบบหลังบ้านจะบอกเลยว่าวันนี้คนติดเตียงอยู่ที่นี่วันนี้คนรวยอยู่ที่นี่คนรวยต้องรวยขึ้น แต่ขนาดเดียวกัน คนจนต้องได้รับการดูแลสร้างเสริมอาชีพคือสามารถที่จะเดินได้ด้วยตัวเองครับสามารถที่จะรวยอย่างยั่งยืนครับ พี่น้องครับวันนี้ ขั้นตอนแรกก็คือต้องทำให้พี่น้องรากหญ้าสามารถที่จะยืนอยู่ได้ วันนี้หัวหน้าจุลพันธ์น่าจะบอกไปแล้ว ขั้นตอนแรกวันนี้ถ้าเรามีตังเรามีรายได้100 เดียว88 บาทต้องใจนี่อยู่มาได้นะ บ่มีคนจับจ่ายใช้สอยบ่มีคนซื้อของ สิ่งนี้เองเราจำเป็นที่จะต้องปลดหนี้ พอคนบ่มีหนี้ก็จับจ่ายใช้สอยได้แหล่งผลิตก็สามารถผลิตได้นักขึ้น พี่น้องเกษตร ปากได้เศรษฐกิจหมุนเวียนเพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เราเข้าไป ล้างหนี้เกษตรกรปลดหนี้นอกระบบปลดหนี้เสียให้พี่น้องประชาชนครับ พี่น้องครับ วันนี้พอเขาปลดหนี้เสร็จปุ๊บลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส บางคนบอกว่ามันเป็นโครงการประชานิยมแต่ปัจจัยเปิ้ลบ่เคยลงพื้นที่ สิ่งสำคัญที่สุดคือมองเห็นปัญหาในสายตาของประชาชนครับ พี่น้องครับ ผมใช้เวลาตอนเช้าไปพบกับพี่น้อง วันนี้ตกขนาดลำไย ราคาบดี เวลารัฐบาลฉีดเงินมา ฉีดตังมาก็ ตังมี แต่บ่ได้มองถึงหัวใจของประชาชนบ่สามารถที่จะใช้เงินที่รัฐบาลฉีดมาได้ ชัยณรงค์จะเข้าไปทำหน้าที่ในสภา สสรังสรรค์ทำพรบลำไยมาแล้ว ขาดแหมน้อยเดียวจะสำเร็จแล้วครับ ขอเข้าไปแหมรอบด้วยก่อนครับพรบยุทธศาสตร์ลำไย สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ประเทศไทยต้องอยู่กับลำไยครับ พี่น้องครับหลากหลาย ลำไยเนี่ยกดปุ๊บติดปั๊บชลประทานน้ำต้องเข้ามา ผมจะไปดูฮื้อฉานชลประทานสามารถที่จะทำนา สามารถที่จะทำลำไยได้ตลอดปี เราก็สามารถที่จะดูราคาลำไยได้ละ กระทรวงต่างประเทศ วันนี้ไปคนเดียวมาได้ละ ต้องไปกับพาณิชย์ ต้องไปเจรจา เพื่อราคาลำไยเราสามารถที่จะต่อสู้ได้เพื่อเรามีรายได้รายจ่าย สามารถที่จะดูแลปากท้องเราได้ แล้ววันนี้สำคัญที่สุดเนาะลงลำไยเฮาบ่ใจคนไทย ผมจะทำทุกวิถีทางคืนอธิปไตยคือลงคือคนที่ดูแลราคาลำไยเป็นคนไทยครับ พี่น้อง เรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน เรื่องเกี่ยวกับคนหลากหลายเชื้อชาติเฮาพร้อมสนับสนุน และทำให้เฮาอยู่ด้วยกันอย่างเท่าเทียมกันครับ พี่น้องครับ อันนี้มาที่ผมถนัดแล้ว เฮาจะแปรรูปลำไยนะครับ เฮาสามารถแปรรูปลำไยเป็นเครื่องสำอาง แปลงเมล็ดลำไยเป็นยาแก้ปวดครีมแก้ปวดได้ เฮาจะทำวิสาหกิจชุมชน สร้างโอกาสใหม่ๆให้คนลำพูน พี่น้องครับวันนี้คนลำพูนเราอยู่กับอุตสาหกรรมจะนัก ตรงนี้เรามีนิคมอุตสาหกรรมพี่น้องครับนิคมอุตสาหกรรมลำพูนเนี่ยผลิตเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในระดับโลก แต่วันนี้คนลำพูนได้อย่างพ้องครับ วันนี้ถ้าลำพูนสามารถผลิตเทคโนโลยีที่ดีที่สุดได้ เทคโนโลยีนี้ก็ต้องใช้ที่ลำพูนเหมือนกันครับ เปลี่ยนลำพูนเป็นเมืองที่เมืองที่มีสาธารณูปโภคที่ดีที่สุดครับ พี่น้องครับวันนี้ยศชนันเข้าไปคนเดียวมาได้ ขอรังสรรค์เข้าไปได้ก่อนครับ ขอชัยนรงค์เข้าไปได้ก่อนครับ ชื่นใจนะครับสองคนบปขอยศชนันเบอร์ 9เข้าไปเลยนะครับ พี่น้องครับวันนี้ถนนหนทางเราดีขึ้น และมีเส้นทางคมนาคม แล้วก็จะมีรถไฟความเร็วสูง จะมีรถไฟรางกู้ขึ้นมา เป็นผลงานของคนที่นั่งอยู่ข้างหลังแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับ พี่น้องครับ แน่นอนว่าวันนี้ถ้าถนนหนทางดี ถ้าเรามีห้องเย็นเปิ้นฮ้องว่าโคเชน ที่จะส่งสินค้าเกษตรได้ต้นทุนมันก็ลดลง วันนี้เราพร้อมนะครับ ที่จะเริ่มตรงนี้อย่างเต็มรูปแบบ ท่านสมศักดิ์ฝากมา เรื่อง NCD วันนี้ ถ้าเราทำให้คนป่วยน้อยลงเราทำให้คนแข็งแรงขึ้นเราสามารถเอาเงินที่มารักษา ปิ๊กให้กับอสมของเราได้ครับ แล้ววันนี้ผมยืนยันว่า เรามั่นใจว่าเราจะทำได้ วันนี้หลายคนบอกว่า เราเลือดไหล แต่ผมมองแล้วไทยรักไทยปิ๊กบ้านมาที่พรรคเพื่อไทยหมดแล้วครับ 24 ปีนี้คนเก่งๆปิ๊กมาหมดแล้วครับ คนในพรรคเพื่อไทยยังอยู่เหมือนเดิม คนรุ่นใหม่ปิ๊กมา ขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยนะครับ เลือกตึงคน เลือกตึงพรรค เลือกชัยนรงค์เบอร์ 8 เลือกรังสรรค์เบอร์ 6 เข้าสภาได้ยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกาย